สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ในช่อง YouTube ของใหม่เหมือนเดิมนะคะ มีใครเคยไป Dempsey Hill ที่สิงคโปร์บ้างไหมคะ Dempsey Hill นะคะอยู่แถวแถว Holland Village ค่ะ เป็นสถานที่ที่มีแต่อาหารดีๆนะคะ อย่างเช่นอาหารอิตาลีฝรั่งเศส อาหารกรีกนะคะ แต่ที่ใหม่พูดถึง Dempsey Hill เนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าวันไหนก็ตามที่เรารู้สึกว่าอยากจะทำบาร์บีคิวนะคะ อยากจะย่างเนื้อ อยากจะทำสเต็กกินนะคะ ก็จะต้องไปนึกถึงร้าน Huber's Butchery นะคะ เป็น Butchery ชื่อดังของ Dempsey Hill ของสิงคโปร์นะคะ Huber's Butchery นะคะ ก็จะเป็นร้านในดวงใจของใหม่ที่ใหม่จะชอบไปซื้อเนื้อมาทำสเต็กนะคะ ทุกครั้งที่อยากจะกินบาร์บีคิวที่บ้านนะคะ พอพูดถึง Huber's Butchery พูดอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อเนื้อนะคะ ใหม่ก็พานทำให้นึกถึงเวลาที่เราเป็นแอร์อยู่บนเครื่องบินนะคะ แล้วเรามี choice 2 choice หรือ 3 choice ที่จะขาย meal มันก็ไม่เชิงเรียกว่าขายนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เงินจากการแจกอาหารให้กับผู้โดยสารนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นคำเรียกบนเครื่องบินนะคะว่า sell meal choice ก็คือเราต้องขายอาหารที่เรามีอยู่นะคะ แล้ว skill การพูด skill การอ่านคนอ่านผู้โดยสารของเรา skill การ manage ผู้โดยสารของเราสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรา assess condition ผิดนะคะ แล้วเรา sell meal choice ผิดนะคะ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราอาจจะต้องไป apologize หรือว่าไปคุกเข่าขอโทษผู้โดยสารอีกประมาณ 30-40 คนที่อยู่ครึ่ง cabin ข้างหลัง ที่เขาจะไม่ได้ meal choice ที่เขาอยากจะกินนะคะ เพราะฉะนั้นการขาย meal choice บนเครื่องนะคะสำคัญมากค่ะ ต้องดูก่อนค่ะว่าผู้โดยสารบนเครื่อง flight นั้นนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ของผู้โดยสารเอเชีย หรือผู้โดยสารยุโรปมากกว่ากันนะคะ ถ้าเราเสิร์ฟ breakfast for example นะคะ แล้วเรามีเปอร์เซ็นต์ผู้โดยสารเอเชียบนเครื่องเยอะนะคะ เราต้องไปดูเมนูว่าเรามีอะไรเสิร์ฟเป็นอาหารเช้า ถ้าเรามี scrambled egg with veal sausage แล้วก็มีอีกอันนึงเป็น seafood noodle นะคะ แน่นอนเลยว่าคนเอเชียจะกิน seafood noodle ใช่ไหมคะ แล้วฝรั่งก็จะกิน scrambled egg with veal sausage และข้อ 2 ที่เราจะต้องดูนะคะ ก็คือต้องดูว่า แล้วถ้าผู้โดยสารเอเชียมากกว่าเนี่ย เรามี seafood noodle เยอะหรือเปล่า สมมุติเรามี 40 scrambled egg แล้วก็มี 45 seafood noodle มี seafood noodle มากกว่า scrambled egg แค่ 5 อันนะคะ แล้วจากที่เราประเมินโดยสายตาคร่าวๆแล้วนะคะ ผู้โดยสารเอเชียเนี่ยมีอยู่ประมาณ 70 คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ทำยังไงก็ได้ที่จะต้อง sell scrambled egg ให้ได้เยอะๆนะคะ เพื่อที่จะว่าทุกคนจะได้ผู้โดยสารเนี่ยเขาจะได้มี meal choice ที่เท่าๆกันนะคะ คือสายการบินเนี่ยเขาก็อยากให้ผู้โดยสาร happy มีความสุขใช่ไหมคะ อยากให้ผู้โดยสารเนี่ยอยากจะกินซีฟู้ดก็ได้กินซีฟู้ดอยากกินไข่ก็ได้กินไข่นะคะ แต่ปัญหามันมาตกอยู่ที่เรานะคะ เพราะว่าเราจะต้องเป็นคน manage จัดการตัวเลข meal choice ที่เรามีบนเครื่องตอนนั้นให้ได้นะคะ นั่นก็เป็นขั้นแรกที่เราต้องดูนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ การใช้คำพูดของเราก็สำคัญนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่มันยาวๆนะคะ ผู้โดยสารก็จะรู้สึกว่าหูน่ากินจังเลย มีอันนี้มี scrambled egg with veal sausage, button mushroom and roasted potato and some bacon set aside อย่างนี้นะคะ ผู้โดยสารแน่นอนเลยค่ะ ไม่อยากกิน seafood noodle นะคะ แต่อยากกิน scrambled egg even though it's veal sausage and you know Asian passenger do not normally take veal because veal มันเป็นเนื้อวัวนะคะ เพราะผู้โดยสารบางท่านที่เป็นคนเอเชียเขาก็จะไม่ทานเนื้อวัวใช่ไหมคะ บางคนเขาก็ถึงแม้ว่าจะชอบไข่ แต่เขาก็จะไม่กินเลย เขาจะเลือกกิน seafood noodle แทน เพราะเขามี religious restriction ก็หมายความว่าเขามีข้อจำกัดทางศาสนาของเขาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง pick คำพูดดีๆนะคะ และข้อต่อไปนะคะ เราจะต้องดูว่าบน flight นั้นนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่และมีเด็กน้อยอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคุณพ่อคุณแม่มีเด็กน้อย เพื่อป้องกันที่จะไม่ให้เขาไม่มี choice of meal นะคะ เราจะต้องไปจด meal order เขามาก่อนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟอาหารผู้โดยสารนะคะ เราจะต้องไปถามพ่อกับแม่ว่า Would you like to take turn to have your meal or is it okay for me to serve the meal together? แล้วส่วนใหญ่นะคะคุณพ่อก็จะบอกว่า I'll eat first หรือว่าคุณแม่จะบอกว่า I'll eat first แล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็จะดูแลลูกน้อยของเขาก่อนนะคะ ก็คือ take turn แล้วก็ต้องจดไว้ สมมติว่าคนหนึงกินซีฟู้ดคนหนึงกินออมเล็ตเราก็จะต้อง reserve ไว้นะคะ แล้วซีฟู้ดจะกินก่อนใช่ไหมก็เอามาเสิร์ฟเลยค่ะ แล้วออมเล็ตก็ต้องเก็บไว้ในครัว ติด post it pad ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะเวลาที่เราเสิร์ฟ breakfast หรือว่าอยู่ในช่วงของ meal service มันจะเป็นช่วงที่พลมุนพลเกมากเลยนะคะ แล้วถ้าเราไม่ label ไว้ให้ดีๆ ไม่บอกทุกๆคน ไม่บอกแอร์ทุกคนที่อยู่ใน galley นั้นให้ดีนะคะ เขาอาจจะหยิบ meal อันนี้ไปเสิร์ฟให้ผู้โดยสารคนอื่น โดยที่เขาไม่รู้เลยก็ได้ว่าเราอะได้ reserve อันนี้ไว้ให้คุณพ่อหรือคุณแม่แล้วนะคะ และ trick ต่อไปนะคะก็คือนอกจากจะเช็คว่ามีคุณพ่อคุณแม่มีเด็กน้อยอยู่บนเครื่องหรือเปล่านะคะ เราต้องดูด้วยว่ามีผู้โดยสาร frequent flyer ของสายการบินบนเครื่องนั้นหรือเปล่านะคะสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าสายการบินให้ความสำคัญกับ frequent flyer หรือว่าลูกค้าประจำของสายการบินเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วถ้า frequent flyer เขาไม่มีความสุขนะคะ แล้วเขา complain ขึ้นมานะคะ เรามีปัญหานะคะ เรามีปัญหาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแน่ใจว่าทุกๆขั้นตอนในการเสิร์ฟหรือว่าในการพูดหรือการดูแลของเขานะคะ frequent flyer นะคะ มีความสุข และการที่จะทำให้เขามีความสุขอย่างหนึ่งก็คือ ensure they have the choice of meal หมายความว่าต้องให้แน่ใจว่าเขาอยากกินไข่ต้องได้กินไข่ อยากกินซีฟู้ดต้องได้กินซีฟู้ดนะคะ เพราะฉะนั้นไปจดเลยค่ะ หลังจากที่ไปถามคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เราก็ต้องไปเช็คว่า เอ๊ะฝั่งเรามีผู้โดยสารคนไหนบ้างที่เป็น frequent flyer นะคะแล้วก็สมมติเขานั่งอยู่ 34A นะคะ แล้วก็จะไปถามเลยว่าสมมติเขาชื่อตันนะคะ Good morning, Mr. Tan. Can I please take your breakfast order? What would you like to have for breakfast? We have seafood noodles. We have a scrambled egg with veal sausage. แล้วมิสเตอร์ตันเขาจะบอกเขาอยากกินอะไรก็จดไว้เลยอะค่ะ แล้วก็เอาไปเสิร์ฟ อาจจะเสิร์ฟเขาก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ความพิเศษกับเขานะคะ ว่าเขาได้รับอาหารก่อนคนอื่น คือเหมือนกับว่าทำให้เขารู้สึกว่าอู้ฉันแบบเป็นผู้โดยสารfrequent flyer นะ ฉันได้เสิร์ฟอาหารก่อนอะไรเงี้ย คือทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เขามีความสุขและให้เขารู้สึกว่าเราดูแลเขาอย่างเป็นพิเศษจริง ๆนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าเราไปเสิร์ฟอาหารเขาก่อนเนี่ยเขาก็ต้องกินเสร็จก่อนใช่ไหมคะ อย่าลืมถ้าเขากินเสร็จแล้วไปเก็บถาดเขาก่อนด้วยนะคะ ถ้าเราทิ้งถาดเขาไว้นะคะ แล้วเก็บพร้อม ๆ กับผู้โดยสารคนอื่นนะคะ ปล่อยให้ถาดระเกะระกะอยู่บนหน้า tray เขานะคะ เขาอาจจะไม่ happy ก็ได้ เพราะถือว่าแบบเราละเลยเขาโดยที่แบบไม่เห็นแล้วว่าเขากินเสร็จแล้วทำไมไม่ยกไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ trick ต่อไปนะคะที่ใหม่จะแนะนำเลยก็คือว่า นอกจากเราจะดูว่าเอเชียกับฝรั่งเนี่ยอะไรเยอะกว่ากัน แล้วเราจะต้องรู้ว่าเอเชียเนี่ยจะกิน noodle ใช่ไหมคะ กินก๋วยเตี๋ยว แต่ถ้าเกิดฝรั่งเนี่ยจะกิน scramble egg มากกว่า แต่นอกจากนั้นนะคะ เรายังต้องดูอีกด้วยว่าสมมติเหตุการณ์กลับตาลปัตรนะคะ เกิดเอเชีย flight เนี้ยดันเป็นเอเชียที่ชอบกินไข่นะคะ เราก็จะต้องเราเสิร์ฟไปประมาณ 4-5 คนเราจะเริ่มรู้เทรนด์เลยค่ะ เราจะเห็นว่าอ๋อเราพยายามขาย noodle ให้เอเชียใช่ไหม แต่ปรากฏว่าเอเชีย 3-4 คนที่เราเสิร์ฟมาเนี่ยเขากินไข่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 กันหมดเลย เพราะฉะนั้นในหัวเราจะต้องคอยบอกเลยว่ากลับเกมได้แล้ว คือแบบไม่อย่างนั้นเราจะมีปัญหา เพราะว่าเราจะเหลือไข่เยอะ หรือเราจะเหลือ seafood noodle เยอะแล้วทีเนี้ยผู้โดยสารที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะได้กินเขาจะไม่มี choice of meal นะคะ แล้วเราก็จำเป็นปัญหาด้วย ก็วิธีง่ายๆของใหม่เลยนะคะ พอเรารู้ว่าสมมติ seafood noodle เนี่ยขายไม่ดี แต่ scramble egg เนี่ยขายดี ใหม่ก็จะพูด choice ที่ขายดีพูดก่อน เพราะปกติเราจะต้องพูดว่าเรามี seafood หรือมีไข่ใช่ไหมคะ ถ้า choice ซีฟู้ดขายดี เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ <laughs> ลืม สมมติละกัน ถ้าสมมติว่าซีฟู้ดเนี่ยขายดีแล้ว scrambled egg เนี่ยขายไม่ดี ใหม่ก็จะพูดซีฟู้ดก่อน อย่างเช่นนะคะ ใหม่จะยกตัวอย่างค่ะ Good morning, sir. We're serving breakfast right now. I have seafood noodles and another one will be scrambled egg with veal sausage, button mushroom and some bacon and roasted potato. What would you like to have for breakfast? คืออันที่สองที่เป็น choice ที่ขายไม่ดีนะคะ ใหม่จะพูดยาวๆ แล้วก็แบบ detail พรรณนาแยกย่อยเลยค่ะ คุณขามี roast potato มี button mushroom มี bacon มีอันนี้อันนี้น่ากินนะคะ รับไหม แล้วธรรมชาตินะคะร้อยทั้งร้อยเท่าที่ใหม่สังเกตมานะคะ คือผู้โดยสารที่ได้ยินเราพูดนานๆยาวๆนะคะ เขาจะ "I'll take the second one." เขาก็จะบอกเขาจะกินอันที่สองนะคะ trick อีกอย่างนึงนะคะ ถ้าไม่รู้เป็นอะไรค่ะ คือผู้โดยสารหลาย ๆ ท่านนะคะ เป็น something with mushroom ก็คือว่าเขาชอบถ้าเราพูดว่า choice อันไหนมี mushroom นะคะ เขาจะ pick อันนั้น บางครั้งนะคะที่ลืมพูดว่ามี mushroom ในนั้นนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นที่สนใจเท่าไหร่นะคะ แต่หลาย ๆ ครั้งที่เราพูดอาหารแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยใส่ mushroom ได้นะ ใส่เห็ดด้วยนะ เขาก็จะแบบชอบกินนะคะ ก็คือผู้โดยสารชอบเห็ด <laughs> ประเด็น และข้อต่อไปนะคะที่ใหม่จะพูดก็คืออนอกจากจะพูดยาวๆแล้ว ใหม่ก็จะขอนึกก่อน Trick ต่อไปของใหม่นะคะก็คือถ้าสุดท้ายแล้วนะคะ เราพยายามพูดสั้นๆ แล้วก็พูดยาวๆใน choice ที่มันขายไม่ดีแล้ว แต่ผู้โดยสารก็ยังอยากจะกิน choice สั้นๆนะคะ trick อีก trick หนึ่งของใหม่ ถ้าสมมติว่ายกตัวอย่างเราเสิร์ฟ breakfast นะคะ ใหม่ก็จะแบบ offer ประมาณว่า "Good morning, sir. We're serving breakfast right now. I have scrambled egg with veal sausage and roasted potato, some button mushroom and bacon. Or would you like to have just something light like a continental breakfast with coffee and tea and juices?" คือ leave the other meal blank ไปเลยอะค่ะ คือแบบพยายาม offer continental ไปเลยนะคะ continental ในฝรั่งนะคะ ถ้าเราไป flight ยุโรปเนี่ย มันจะเป็น breakfast choice ที่ค่อนข้าง popular ในคนยุโรปนะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาตอนเช้าๆเขาจะชอบกินอะไรที่มันแบบเบาๆ หลายๆ คนนะคะเขาจะกินแบบแค่ croissant, coffee, tea, bread and yam, butter แล้วก็แค่นั้นนะคะ เขาจะไม่กินเป็น main course นะคะ ถ้าเราพูดคำว่า continental ในภาษาสายการบิน เขาก็จะรู้กันค่ะว่าเธอต้องการแค่แบบกิน breakfast มีขนมปัง มี coffee tea มีน้ำผลไม้ แล้วก็ไม่กิน main course เพราะฉะนั้นเรา save main course ได้ค่ะ นั่นคือประเด็นของใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายนะคะ เขาถามว่า how about the second choice แล้วเขาพูดอย่างนี้นะคะ เราก็แบบต้องยอมรับชะตากรรมนะคะ แล้วก็ต้องพูดเขาไป เราอาจจะมีโอกาสที่เขาจะเลือก choice อีก choice หนึ่งที่เรามีเหลือเยอะก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดเขาเลือก choice อีกอันหนึ่งที่มัน run out หรือหมดไปแล้วนะคะ อันนี้เราจะต้อง escalate ปัญหาของเราเพื่อจะไปถึงหัวหน้านะคะ แต่ว่าเราอาจจะต้องเช็คกับครัวหรือว่าสจวตก่อนนะคะ ถามว่าเธอเธอมี spare ไว้ไหมฉันต้องการจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นระดับขั้นต่อไปนะคะ ที่เราจะต้องหาทางแก้ปัญหาเพื่อให้เขามีอาหารกินอย่างที่เขาต้องการจะกินนะคะ และนั่นก็เป็น trick ของใหม่นะคะ ที่ใหม่สะสมเรียนรู้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ที่แบบสังเกตมาตลอดระยะเวลาที่บินมาหลาย ๆ ปีนะคะสำหรับวันนี้ใหม่ก็มีเรื่องจะมาแชร์เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ